อ่ะกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดจุกูทุกคนหมู่เพื่อนเนาะเอาผมมาพ่อกับลุงใหญ่มานี่กะแต่งตัวแบบนี้เลยพี่น้องคือโจรนี่นะอ่าแต่ว่าบ่แม่นโจรเนาะพี่น้องอันนี้คือชาวนาเนาะลุงใหญ่กะสิได้มา ลงมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ยมานี่เนาะลงมาไถ ขุดหรือว่าไถ นาเนี่ยเนาะอ่าจังใดจังใดกะยังบ่ได้ออกไปทางนอกเด้อกะคลิปนี้ก็อยากฝากบอกพ่อแม่พี่น้องนำแน่ว่าลุงใหญ่กะ ยังบ่ช่วงนี้ ที่ยังบ่ได้ออกไปหรือว่าสัมภาษณ์เนาะถ้ามีว่าเวียก มีเวียกงานที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นอยากให้ลุงใหญ่ไปลุงใหญ่ก็ยินดีคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่าลุงใหญ่ไปได้แต่ว่าถ้าว่าบ่มีเวียกมีงานลุงใหญ่ก็สิขออนุญาตบาดคำเฮ็ดให้เฮ็ดนาก่อนช่วงนี้เนาะแต่ว่า มีทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากใช้หรือว่ามีเป็นทางสะพานบุญหรือว่ามีธุระปะปางอยากให้ลุงใหญ่ไปลุงใหญ่ก็ยินดีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ลุงใหญ่ก็สิขออนุญาตบาดคำถ่ายคลิปทาง อยู่ท้องไร่ท้องนาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมกันไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่าอย่าพาเบื่อนายกันเด้อพี่น้องเด้อ
ถ่ายหน้ายังพ่อหอบอย่างขี้ตมไม่ไหลเรื่อยอยู่ หายายนั่นถ่ายไม่ได้ได้เนาะ เป็นน้ำอยู่นี่ จักมือพุ่นแหละ น้ำกระยามันจะออกไว มันจะออกไว ยามันหวานใช่เลย
มามาบุกเรื่อง
หน้าบ่เพียง ก็เลยเป็นแบบนี้แล้ว บ่อนมีน้ำก็มีบ่อนนี่ก็โน่นน่ะบ่มีน้ำ มือแรกบ่ มือแรกแห้งมันบ่ ทิมแล้วว่าเกือบ <laughs> เป็นได้ได เหนียวบ่ มันเหนียวแห้งบ่ มันเหนียวบ่
หน้ามัน หนึ่งเอาต้นออก
ทางหนึ่งมีน้ำทางหนึ่งบ่มีน้ำติ จ่ออีกแล้ว สิแล้วจะเกลืออยู่บ่จ่อเรื่อยๆ
เมื่อยไว้เมื่อยไว้
ถ่ายสองห้องนั่นก็เมื่อยแท้
โอ้ ออกมา
มันสิไหวอยู่บ่สัน สองหอบนั่นก็จมมาเมื่อยเลย ถ้าได้แล้วมันหายหนึ่งซ้ำ ได้สองให้ก็พ่อเรามื้อนี้นะ
โอ้ย เป็นบาทเนาะที่แบบนี้
โอ้ ถึงขั้นตอนว่านไปเลย
บาทก็จะไทยทับพี่น้องเอ้ย
เป็นหยังคือว่านก่อนจังไทย
เอามันยันมันดินเปียกยันมันกบบ่ได้
มันเปียกยามมันคาดบ่ได้บ่
เออเฮ็ดไทยเฮ็ดหลายสูตรมึง
มันเปียกแห้งติ
เปียกนี่
ว่าอัน
ที่เอาห้าง
อันนั่นน่ะเด้อยันว่า มันเข่าเฮาบ่ได้พัดหั่นนะ
เพื่อว่า
เข่าเฮารีบยันว่ามันบ่ได้ ยันบ่ออก
ว่าผมมั่นใจว่ามันสิพลาดได้บ่
ยันมันคาดบ่ได้เฮ็ดแบบนี้บ่ เคยเฮ็ดอยู่บ่แบบนี้กะ
เฮ็ด
ฮะ
เฮ็ดแต่เนาะแต่เฮ็ด
บ่ยันว่าเคยเฮ็ดก็เคยเฮ็ดแต่ว่าไถได้จังหวานหั่นนะ
อันนี้ก็เคยเฮ็ดทดสอบตรงแล้วปีกายนี่ก็ได้
กะใครอยู่ติ คือคืออยู่บ่ น้ำแคมๆแน่ เฮ็ดนาเฮ็ดนาหลายสูตร จักสูตรใดได้สิดีติ
เมื่อย มันก็บ่เห็นว่าจะเนาะ
จื้ออยู่บ่วอนมัน
เฮ็ดหน้าแต่ก่อนเนาะ
จักหน่อยวอนบ่มีก็บ่มีเด้อหั่นเนาะ บ่อนบ่มีก็บ่มีบ่อนมีก็มีเด้อค่ะ ทั้งหวานทั้งไถพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปแล้วบัดนี้ หลายคนก็หลายเฮ็ด คือว่าแหละ มันก็ บ่อนมีน้ำแล้วก็ มันสิไปอยู่แล้วว่าขาดกะ
ว้าย
ยาร้านเป็นขี้ตม
ยันมีน้ำมาแล้วยันมันเป็นมันนั่นน่ะ
แมลงมันก็แห้งเด้เนาะ
มันเลี้ยงจะพลาดเอา
วาดป้าไม่นี่บ่
เออ
ป้าเจ้
เลี้ยงจะพลาด หน้าอะไรแล้วกิน
เนาะลงแล้วบาด
เฮ็ดแบบใหม่ไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเอ้ยเอาแต่แบบเก่าหลาย
ไม่ ไม่เฮ็ดขี้
พัดพัดเลย
ไม่เฮ็ดข้านบ่เฮ็ดไว้ซี่เนาะแต่เก่าก็เคยดำเอาเนาะ มาตกมาสองสามปีขึ้นหลังมาเนี่ยว่าว่าน ว่านเกือบเบิดทง
ว่าแล้วเคยเฮ็ดแหละ เคยเฮ็ดแล้วก็มีประสบการณ์แน่แหละ ถ้าบ่เคยเฮ็ดก็ยากแน่นะ แล้วบ่ได้เฮ็ด
เออก็ธรรมดาเลยเนาะบ่เคยเฮ็ดบ่เคยลองกะบ่กล้าเฮ็ดว่ะ
อืม บ่กล้าเฮ็ดก็จะเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย มันสิสบาย
เอาข้อยไปห่อกระต้มมื้อเช้านี่ก็เล่าว่าคนถามคนอื่นในหั่นแหละ ว่าดิบ่ว่านแล้วล่ะว่าเคยว่านแล้วล่ะว่าเคยสบายแล้วล่ะว่าซั่นนะ จักได้บ่ได้บ่จักแล้วว่ะเคยสบายแล้วโดด บ่อยากฮอดดำแล้วว่ะ
คาดดำ
คนเขาห่อกระต้มในงานบุญค่ะมีงานบุญแจกข้าว
งานเด็กครับ
มันเคยเฮ็ดสำบายแล้วโดดบ่อยากฮอดดำหน้าแล้วว่าเมื่อยซ้ำว่ะแม่นความเพิ่นอยู่เนาะ
สบายเคยเห็นเลย
เฮ็ดได้สำบายก็เฮ็ดไปติ
สบายเฮ็ดเอาแล้ว
นี่ก็ให้บ้างใหญ่เนาะ แล้วสองไห้นี่ก็พอแล้วมื้อนี้ แล้วบ่สองไห้นี่
ว่าแล้ว
มื้อเช้านี่ถ่ายได้ไห้น้อยนึงเนาะแต่มาตอนนี้ก็ไห้ใหญ่เติบแล้วนี่ เพื่อแล้วนี่ก็โอ้ย โห ทางลุงจอยก็ถ่ายอยู่ ว่านเข้าใกล้ๆแน่เด้อคะนายันว่าบ่น่ะมัน ว่านใส่ทีแล้วแหละเผื่อ
เชื่อบ่
เผื่อมันรีบ เผื่อเขารีบห้ามบ่ได้พัด ยันวะ
เพื่อคุ้มยากบ่
เฮาก็บ่ได้ไถคือเพิ่นเว้าเนาะจักว่าสิ คักอยู่บ่จักเพราะว่าไถหุดแล้วจังมาไถอีกบ้านบัดนี้ว่ะโอโมว่ะ
แล้วจำยาก
เนาะ อันนี้ยันว่าหญ้าขึ้นเนาะ
ยากขึ้นก็
หมู่ผู้ลางคนว่า ไถแล้วก็สีดคุ้มหญ้าว่าเฮาบัดบ่ได้เฮ็ดไว้ซั่นจักเทื่อ
มีเงิน
บ่ได้คุ้มจักเทื่อบ่
มีเงินซื้อยา
แต่ว่านใช้เลย แล้วแต่หลายคนก็หลายเฮ็ดเฮ็ดไป
ฉีดคุ้มหญ้า
สูตรไผสูตรมันบ่
คือถ้ามีเงินซื้อยาฉีดคุ้มหญ้าก็ดีครับ มันน่ะเฮาเฮ็ด
มันจะบ่ขึ้นเนาะ
อืมเฮาเฮ็ด
อันนี้ก็หญ้าหลายหลายน่ะหญ้ากำลังเกิด
ยืดอยู่
ฝนกำลังตกเนาะฝนกำลังตกกะหญ้ากำลังสิขึ้น แต่ว่าสิหญ้าหลายจักได้ถ้ามันนำให้โน่นซะ
มารุ่นกันพี่น้องบาดมันขึ้น เจ้าสิบ่กล้าถ่ายลงจ้ะ
<laughs> ยันบ่กล้าถ่ายดงให้เบิ่งอยู่ แต่ว่าเห็นรถป้ามีแต่หญ้าเพิ่นเลือดอยู่ที่หาเขาจักไปใช้ได้เนาะ ก็บ่กล้าให้เบิ่งเลยที่หา
ว่า ลองเบิ่ง แรงแรงมาขาด
ขาดเอาก็ได้ได้นี่มันพงอยู่นะทางนั้น
ยังอยู่ทางนี้
มันก็บ่ได้ลายปานใดหม่องนั่นน่ะ
มั่นใจกัน
มันก็บ่ได้ลายปานใดเด้ไม่ได้กว้างปานใด หน่อยนึง
มันว่าปีหมอ
ฮะ
ว่า คิดว่าพอดีอยู่
จักได้มันบ่นั่นปานใด จักพอดีบ่พอดีเด้เนาะเฮาก็ยันว่ามันรีบมันหยังแหละเผื่อไว้หั่นแหละ ทีแล้วแหละเผื่อหญ้า ยันหญ้าขึ้นลาย
แต่ก็งามอยู่แล้ว
<laughs> จักแหละ
มั่นใจว่า
มั่นใจคนบ้านบ่ สิได้จึงมั่นใจแท้ว่างาม
อ้าว พอได้ก็ได้เด้อ
เออสั่นแนวมันแน่นะ
พอได้ก็ได้
เฮ็ดหน่อยมันได้หลายบ่
บ้านมันนอนนะบ่แม่นบ้านมันก็
ผ่านเมืองบ่ได้ติ แล้วแล้วบ่บัดนี้ทั่วแล้วบ่